ข้าวก็กินนี่ค่ะเลี้ยงไว้แล้วก็ล้างคอกแล้วก็ตักน้ำให้เขาป้อนยากว่าจะเสร็จก็วันบ่ายโมงบ่ายสอง แล้วก็นอนประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงแค่ชั่วโมงหนึ่งถึงครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งแล้วก็มาล้างคอกต่อ แล้วก็เก็บพวกไอ้ลูกอ่อนอะไรให้เขากินยาพวกป่วยกินยาแล้วก็ ล้างคอกต่อเสร็จแล้วจุดยากันยุงถึงเกือบถึง2 ทุ่มแล้วก็ไปทำงาน
เรียกว่าแบบยุ่งตลอดเวลาเลย
ใช่ค่ะใช่
โหย
มันเป็นงานที่จู้จี้ค่ะมันต้อง
หนูอยากรู้ว่านอกจากปัญหาเรื่องเงินที่พี่ต้องการเนี่ยแบบมีอย่างอื่นไหมที่พี่เป็นปัญหาอยู่
ปัญหาที่ว่าคือรบกวนอย่าเอามาทิ้งอ่ะ คือถ้าเอามาทิ้งรบกวนเอามาถึงบ้านไม่ต้องไปทิ้งที่สะพานหรือใส่กระสอบ
อืม อืม
เพราะบางทีใส่กระสอบมาทิ้งเขาตายในกระสอบไหมคะแล้วเราเป็นคนรับเราอย่าทำเขาเลย อย่าฆ่าเขา
เดี๋ยวนะพี่ คือพี่ยังคิดจะรับอีกเหรอ
ไม่คิดจะรับค่ะแต่ว่าคือถ้ามาทิ้งเขาจะมาทิ้งตรงสะพานใช่ไหมคะแล้วบางทีมาทิ้งลูกเล็กๆแล้วก็ตกไปสะพานตาย
เออ
ไม่ตรงนี้คือผมกำลังบอกพี่ว่าผมพยายามบอกท่านผู้ชมนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอย่าเอาอะไรมาทิ้งอีกแล้วหมายถึงสุนัขหรืออะไรก็ตามแมวเมลก็ไม่เอาแล้วเพราะว่าคนคนเดียวเนี่ยดูแลกันไม่ไหวแล้วดูจากกิจวัตรเนี่ยคนนึงมันเกินจะทานทนจริงๆแต่คือสิ่งที่ผมถามพี่ฟ้าเนี่ยก็คือโอเค นอกจากถ้าเกิดว่าจะให้คนมาบริจาคเนี่ย พี่ฟ้าเนี่ย มีหมายถึงว่ามีอะไรอีกหรือเปล่าที่ถ้าเกิดว่าทางเราเนี่ยจะสื่อประชาสัมพันธ์ออกไปช่วยได้แล้วมันช่วยให้พี่ฟ้าเนี่ยหมายถึงว่าสภาพความเป็นอยู่เนี่ยดีขึ้น
อืม
ข้อแรกพี่อยากได้ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
เพราะว่าไอ้นี่พ่วงเข้ามาหลายๆบ้าน แล้วค่าไฟแพงมาก
อืม
แล้วก็คือไม่อยากมีบ้านไหนให้เราใช้เขาบอกว่าบ้านเราใช้เยอะ คือไฟอ่ะลำบากเวลาไฟตกบ่อยไฟดับบ่อยมันลำบาก
อืม
ราคาไฟแพงเดือนหนึ่งหลายพันอ่ะ
ก็จากที่เห็นนะครับว่าสภาพเนี่ยคืออาการก็ค่อนข้างจะหนักเรียบร้อยแล้วเราก็บอกว่าผมคิดว่าในรายการนี้คงจะมีคนอยากจะช่วยเหลือพี่ฟ้าอยู่บ้างถ้าเกิดเขาอยากจะช่วยเหลือเนี่ยเขาอยากจะช่วยเหลือพี่ฟ้าเป็นยังไงได้บ้างผมรบกวนพี่ฟ้าบอกเลย
พี่อยากได้หลังคาแล้วก็ไม้
อืม
แล้วก็คืออะไรก็ได้ที่เป็นวัสดุก่อสร้างอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ต้องทำเพิ่มไปอีกตรงนู้นคือต้องทำเพิ่มอีกเพราะว่าหลังคาไม่มีเลยแล้วเวลาเขาไม่มีที่หลบฝนก็จะไปตากฝนกันสงสารเขา
อืม
แล้วก็อาหารแล้วก็เงินจำนวนหนึ่งเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งพี่ต้องพาหมาไปหาหมออาทิตย์ละครั้ง
อืม
ฉีดยามะเร็งก็หลายพันอยู่ ค่ะเพราะตอนนี้ภาระพี่ก็เยอะเพราะว่าแม่พี่ไม่สบายแล้ววันแม่แทนที่พี่จะได้กลับบ้านพี่ก็ไม่ได้กลับไม่เคยกลับไปหาแม่เลยไม่เคยเห็นหน้าแม่เลยเป็นเวลาที่หลายปีมากแล้วแล้วก็พี่คิดถึงแม่พี่มาก ถึงเขามากๆเพราะตอนนี้พี่ก็หาเงินบางส่วน รักษาแม่พี่ แม่พี่ไม่สบายมากๆพี่ไม่เคยได้กลับบ้านเลยพี่ไม่เคยได้เห็นหน้าแม่พี่เลย พี่ไม่ได้ทิ้งเขาพี่เลี้ยงหมาพี่ไม่ได้ทิ้งเขาแต่พี่เป็นคนส่งเสียเขา พี่ถือว่าพี่ไม่ได้เลี้ยงแม่แต่พี่ให้ฝากให้น้องเลี้ยงแทนพี่อยากกลับบ้านมากๆอยากให้แม่มาหาอยากไปหาแม่มากๆ
ไหนอยากให้พี่พูดถึงแม่พี่หน่อยถ้าแม่พี่ดู
แม่หนูคิดถึงแม่ หนูรักแม่นะ หนูรักแม่นะ
วันแม่ครับผมก็ช่วยกันนิดนึงนะครับให้พี่ฟ้าได้กลับไปเยี่ยมแม่ถ้าเกิดว่าอยากจะบริจาคสิ่งของอะไร
อืม
ให้บริจาคได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นเงินสามารถบริจาคเข้าบัญชีพี่ฟ้าโดยตรงแต่ผมอยากถามพี่ฟ้าเพิ่มว่า นอกจากเรื่องเงินนอกจากเรื่องสิ่งของใดๆแล้ว เนื่องจากเราเป็นสื่อเนี่ยพี่ฟ้าอยากจะประชาสัมพันธ์อะไรที่จะช่วยพี่ฟ้าได้บ้างไหม
แล้วก็อยากตามหาผู้ชายคนหนึ่งก็เป็นฝรั่งที่ประเทศอเมริกาอยู่ซานฟรานซิสโกค่ะ เขาชื่อคุณลอเรนโซ ลารีเปเตอร์สัน พี่อยากเจอเขามากๆเพราะว่าเวลาที่พี่อีเมลกลับไปเงี้ยเป็นเวลาหลายปีแล้วพี่ไม่ได้เจอเขาแล้วก็อีเมลไปแล้วก็จะตีกลับมาโดยที่ไม่รู้ว่ามันขัดข้องอะไร
ค่ะ
ถ้าเฉพาะผู้ชายคนนี้พี่คิดว่าพี่จะคือหมาพวกนี้จะโชคดีมากกว่าเพราะว่าเขาจะได้มีที่อยู่อาศัยที่ดี
อืม
เป็นผู้ชายที่คือเขามีความสงสารกับหมาพวกนี้ค่ะ
อืม
ดีมากๆพี่อยากเจอเขา
เราเองก็ค่อนข้างจะพูดไม่ออกจากสภาพที่เราเจอตรงนี้
อืม อืม
ผมก็บอกได้แค่ว่า ถ้าท่านผู้ชมที่ดูอยู่แล้วมีความสามารถในการตามหาคน ผมบอกว่าช่วยกันนิดนึง นะครับถ้าเกิดว่ารู้จักผู้ชายคนนี้หรือสามารถตามหาได้ว่าผู้ชายคนนี้มีอีเมลอะไร
อืม
ช่วยแจ้งกลับมาทางรายการนะครับทางรายการจะช่วยติดต่อไปประสานงานเพื่อให้พี่ฟ้าได้เจอกับผู้ชายคนนี้
อืม
แล้ว สถานที่นี้อาจจะได้ มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้นะครับครับพี่ฟ้าวันนี้เราเองก็ต้องขอบคุณพี่ฟ้ามากๆเลย
ขึ้น ก็ เราขอบคุณพี่ฟ้ามากเลยเพราะว่าถ้าเดียไม่ได้มาอยู่ตรงนี้เดียก็ไม่รู้ว่าแบบ
ค่ะ
เออหมาแล้วแบบดูพี่ฟ้าลำบากได้ขนาดเนี้ยหนูเห็นแล้วหนูพูดไม่ออกสงสารจริงๆก็ ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากๆครับ พวกเราเป็นกำลังใจให้นะครับพี่ฟ้า
อืม
ค่ะค่ะสู้ๆ
สู้ต่อไป
<laughs>
พี่ฟ้าครับ